ยิปซีทำใจสั่นอีกแล้ว โชว์หุ่นเป๊ะ เอวสับ ในชุดบิกินี่แซ่บทะลุแสงไฟ กลับมาทวงบัลลังก์ความเซ็กซี่คืนอีกครั้งสำหรับสาวยิปซีคีรติ ที่ล่าสุดเกี่ยวก้อยแฟนหนุ่มชาวต่างชาตินิโคลัสไปทริปทะเลระยอง แน่นอนว่ามาทะเลทั้งที ยิปซีก็ต้องมีภาพสวยๆพร้อมกับวิวงามๆมาฝากแฟนคลับกันอยู่ตลอดๆและทริปนี้ยิปซีขอปล่อยทีเด็ดทำใจสั่นรัวๆอีกครั้ง กับชุดบิกินี่สีน้ำเงิน โชว์หุ่นสุดเป๊ะ เอวเอสเอวสับความเซ็กซี่มาเต็มเฟรม ความแซ่บทะลุแสงไฟเลยทีเดียว และงานนี้ช่างภาพก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นิโคลัสเป็นคนลั่นชัตเตอร์ให้ทุกช็อตนั่นเอง เรียกว่าเป็นหุ่นในฝันของสาวๆเลยก็ว่าได้ เพราะนอกจาก fit and firm ไร้ไขมันแล้ว ผิวสีแทนดูสวยสุขภาพดีมากๆ เป็นเซตบิกินี่ของยิปซีที่หลายคนเทคะแนนให้หมดหน้าตักกันไปเลยค่ะขอขอบคุณภาพยิปซีนิโคลัสภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ